วันนี้นะครับเรามารีวิวเจ้าช้างตัวนี้กันนะครับ อันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับเจ้าวัว เปิดให้ดูสักหน่อย ช้างน้อยวิ่งเร็ว อันนี้ก็คือช้างแบบเดียวกันเลยนะครับเป็นสีดำแต่อันนี้จะเป็นสีส้มนะครับให้ดูรอบๆกล่อง แกะเลย ออกมาแล้ว แอนเทนนี่ เปิดสวิตช์ตรงนี้ นะ พาไปวิ่งในสนามเลยดีกว่า ไป วิ่งในสนามแล้วนะครับ นี่ก็สีดำ ไป ช้างตัวเล็ก นี่ฮานอส นี่เจ้าควาย ปิกาจูไปวิ่งด้วย โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย